ครับ สวัสดีครับ จากคลินิกหมอศุภชัยนะครับ ตอนนี้มีปัญหาก็คือแก้มค่อนข้างเยอะนะครับร่องแก้มเยอะร่องน้ำหมากเยอะนะครับ มุมปากก็ตกสองข้างจะเห็นว่ากรอบหน้าไม่เรียวเพราะแก้มบริเวณนี้ย้อยมาก บริเวณนี้ก็ย้อยเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ ทั้งก้อนนี้เลยนะครับ คุณหมอศุภชัยจะจัดให้ผ่าตัดแบบมาตรฐานดึงชั้น SMAS อย่างดีนะครับ แผลจะอยู่หน้าใบหู เพื่อดึงบริเวณแก้มทั้งหมดกรอบหน้าจนถึงบริเวณหางตายกหางตาให้ด้วยเนาะครับเนาะคุณครูเนาะ
ก็ทราบข่าวว่าคุณฝีมือคุณหมอนี่ ชัวร์ๆเลยค่ะถึงได้ตัดสินใจมาคลินิกคุณหมอ
โอเค ได้ครับผมโอเคคร
ทำสวัยๆเลยนะคะ
บ ได้ครับผม อันนี้หลังทำทันทีเลยครับ สังเกตว่าแก้มเรียวยกกระชับเลยนะครับร่องแก้มร่องน้ำหมากหายใบหน้าตึงสวยงามจริงๆเลย จากที่เคยฉีดสารเหลวมานะครับ จากเป็นแม่ครูมาเป็นพี่เลย ต้องเรียกอย่างนี้เลยนี่ให้ดูเลยเป็นภาพไกลๆสวยงามมากๆโอเคครับผมคือหลังทำ1สัปดาห์นะครับ หลังทำ1สัปดาห์ลดอายุไปเลย 20 ปี หรือ 30 ปีก็ด้วยซ้ำไปนะครับคุณครูครับ เป็นไงประทับใจไหมครับ
ประทับใจค่ะ
เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมาก ดูแบบอายุแบบลดไปเลยครับตาก่อนทำเมื่อ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา พอดีคุณครูมีประวัติไปฉีดฟิลเลอร์สารเหลวนานละก็เลยทำให้มีน้ำหนักถ่วงย้อยลงค่อนข้างเยอะครับ มีร่องแก้มเยอะมากนะครับสองข้างร่องน้ำหมากก็เยอะ มุมปากตกกรอบหน้าบริเวณนี้ก็จะไม่เรียวทั้งสองข้างเลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ดูด้านข้างครับ เรียวยกกระชับมากนะครับ การันตีคุณภาพและผลงานโดยคุณหมอศุภชัยแพทย์เฉพาะทางเลยครับทำมา 15 ปี โอเคครับคุณครูครับ สวยมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ